สวัสดีครับท่านผู้ชม ก็กลับมาพบกับ Carzanova นะครับ วันนี้ผมตื่นเต้นมากเลยเพราะว่าเป็นรถที่ผมรอคอยเข้ามาพอสมควร เดี๋ยวผมอยากให้ชมด้านหน้าก่อนนะครับ ด้านหน้าเนี่ยเเจ้าแท้งสามร้อยเนี่ยผม บอกเลยนะว่าถ้าคุณจะคาดหวังให้มันเป็นรถที่รูปทรงแบบโอ้โห ล้ำยุคอะไรมันคงไม่ใช่ เพราะว่าเขามาในแง่ของเป็นรถออฟโรดซึ่งดูแบบบึกบึนนะครับรถมันจะเป็นทรงเหลี่ยมทรงอะไรหมดเลยเอ่อรถเนี่ยจะเป็นลักษณะที่ เป็นกล่องนะครับซึ่งทาง Great Wall Motor เนี่ยเขาก็เอ่อให้นิยามคำนี้ว่ามันเป็นทรงแบบ boxy นะครับ boxy ก็คือกล่องอะแหละนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีความเป็นเหลี่ยมเยอะนะครับส่วนความทันสมัยเนี่ยเขาก็มีอยู่นะครับเทคโนโลยีซึ่งตัวไฟหน้าเนี่ยนะเป็นทรงกลมนะครับเป็นทรงกลมก็จริงแต่ว่าเขาเป็น Intelligent แอล อี ดี นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยความส่องสว่างเนี่ยคุณไม่ต้องพูดถึงเรารู้กันอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเขาก็ไม่ได้เป็นแค่ แอล อี ดี นะเขาจะมีระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติด้วย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเออก็มากับฟังก์ชันที่ค่อนข้างพร้อมแล้วนะครับ กล้องหน้านะครับเดี๋ยวเราจะบอกว่ามันมีความพิเศษยังไงคันนี้ฟังก์ชันเยอะมากนะฮะแล้วก็ ในแง่ของ ไฟตัดหมอกนะครับ fog lamp ก็จะค่อนข้างมีดวงเล็กหน่อยแต่ว่าสว่างชัดเจนแน่นอนนะครับซึ่งผม ดูจากรีวิวของทางต่างประเทศแล้วเนี่ยก็โอ้โหรถคันนี้นี่ได้รับคำชมเยอะมากเลย นะครับกันชนนี่เป็นออกแนวแบบ big bumper นะครับใหญ่แข็งแรงเนี่ยผมขึ้นไปนั่งได้เลยเนี่ย เนี่ยนั่งได้เลย นะครับ ก่อนจะไปถึงด้านข้างผมอยากให้ดูว่ารถคันนี้เขาตั้งใจที่จะมาเป็น ออฟโรดโดยแท้จริงเพราะฉะนั้นเนี่ยให้คุณผู้ชมลองสังเกตนะครับว่าช่วงของด้านหน้าเนี่ยหรือเขาเรียกว่า overhang นะครับมันจะสั้นมากเลย overhang สั้นเนี่ยมันมีประโยชน์ยังไงหมายความว่าถ้าเกิดว่าคุณขับไปในที่ที่แบบคนไทยชอบพูดกันที่ทุรกันดารหรือเราก็เรียกว่าออฟโรดนั่นแหละ นะครับเป็นเนินสูงเนินชันอะไรพวกนี้การที่มีหน้าสั้นเนี่ยมันทำให้ล้อเนี่ยมันสามารถปีนเนินได้ง่ายกว่า แล้วข้อมูลที่ผมทราบมาเนี่ย คุณผู้ชมทราบไหมว่ารถคันนี้เขาบอกว่าสามารถไต่ขึ้นเนินชันได้ เจ็ดสิบ องศา แล้วก็พอเรามาดูด้านข้างอย่างที่ผมบอกนะมันเป็นทรงแบบ boxy นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีความเป็นเหลี่ยมนะครับเสา A ด้านหน้าค่อนข้าง ตั้งตรงนะครับอันเนี้ยรถลักษณะออฟโรดเนี่ยคุณจะมาให้แบบเสาลาด เอ่อเอนนอนเยอะๆผมว่ามันอาจจะไม่เหมาะสมสักเท่าไหร่เพราะว่าการขับขี่เนี่ยจะต้องประเภทมีการมองด้านล่างด้านหน้าด้านข้างให้มันชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นน่ะกระจกบ้านหน้ากระจกบานข้างเนี่ยครับเขาก็จะมีความกว้างนะครับกระจกมองข้างนี่ดูเห็นไหมสไตล์ออฟโรดเลยดูบึกบึนแข็งแกร่งมากแล้วนี่นะเห็นไหมมีกล้องด้านข้างด้วยเพราะฉะนั้น บอกได้เลยดีกว่าว่าคันนี้มีระบบกล้อง รอบทิศทางสามร้อยหกสิบองศาอย่างแน่นอน ซุ้มล้อเนี่ย เขาเป็นวัสดุที่แบบคล้ายๆกำมะหยี่นะครับบางท่านทราบแล้วแต่สำหรับท่านที่ไม่ทราบเนี่ยผมจะบอกให้ว่าทำไมถึงต้องทำซุ้มล้อที่เป็นวัสดุแบบนี้ เขาช่วยซับเสียงนะครับ ไม่ให้เสียงจากถนนหรือเสียงจากยางเนี่ยเข้าไปในห้องโดยสารดังนะครับจะสังเกตพวกรถยุโรปหรือรถ เอส ยู วี ที่หรูๆนะตอนนี้เนี่ยนะครับจะใช้วัสดุแบบนี้กันหมดแล้วมันช่วยซับเสียง ทุกท่านชอบบางคนบอกว่าโอ้ยรุ่นใหม่ๆแล้วทำไมยังเอาล้อมาวางนี่แหละเอกลักษณ์ของรถออฟโรดนะครับก็คือเอายางอะไหล่เนี่ยแปะไว้ที่ท้ายเลย นะฮะแล้วก็ ใช้งานง่ายแต่ว่าก็มีระบบการล็อกการขโมยอะไรอย่างนี้นะนะครับก็อุ่นใจได้ในระดับหนึ่งนะฮะแล้วก็กระจกหลังเนี่ยก็จะมีที่ปัดน้ำฝน อยู่ข้างบนนะแปลกดีนะจากปกติทั่วไปเราจะเห็นมันอยู่ข้างล่างปัดขึ้นใช่ไหมนี้เขาปัดลงนะครับเพราะว่ามันจะได้เอ่อไม่ ไปชนกับตัวยางอะไหล่นะครับไฟเบรกดวงที่สามมีพร้อมนะแล้วก็ เห็นอันนี้ไหม เอช อี วี นะครับเพราะฉะนั้นคันนี้ เป็นรถ ไฮบริดนะครับเอาแล้ว ออฟโรดไฮบริด เขาจะใช้เป็นตัวเครื่องยนต์เบนซินนะครับขนาด สองจุดศูนย์ ลิตร แล้วก็มีพ่วงเทอร์โบมาด้วยเป็นเทอร์โบแปรผันนะครับตัวเครื่องยนต์เนี่ยแรงม้าอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบสี่ แรงม้านะครับส่วนแรงบิดสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบ นิวตันเมตร แต่ว่ามันไม่ใช่แค่เครื่องยนต์เบนซินอย่างเดียวอย่างที่เราเห็นสัญลักษณ์ เอช อี วี ที่ท้ายรถเพราะฉะนั้นคันนี้เขามีระบบไฮบริดมาให้ด้วยเปิดเครื่องมาเราก็รู้แล้วล่ะครับว่ามีไฮบริดเพราะว่ามีสัญญาณเออโทษนะครับมีสายไฟแรงสูงสีส้มเห็น เป้งๆอย่างเงี้ยนะครับรู้ได้เลยคันนี้มีมอเตอร์ไฟฟ้าด้วยแน่นอน นะครับซึ่งคันนี้เนี่ยมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยที่ติดตั้งมาเนี่ยเขาก็มีพละกำลังอยู่ที่หนึ่งร้อยหกแรงม้าแล้วก็แรงบิดของมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยอยู่ที่สองร้อยหกสิบแปดนิวตันเมตรดังนั้นเนี่ยเมื่อทำงานพร้อมกันนะครับระหว่างเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบกับมอเตอร์ไฟฟ้านะครับทำงานพร้อมกันเนี่ยแรงม้าทั้งหมดเนี่ยออกมาเนี่ยเขาจะอยู่ที่ สามร้อยสี่ แรงม้านะครับ ส่วนแรงบิดเนี่ย ขึ้นไปถึง หกร้อยสี่สิบ นิวตันเมตรเลย โทษทีนะ ไหนๆมันก็รถออฟโรดใช่ไหม ผมขอปีนเลยแล้วกัน ข้างบนเนี่ย เสาอากาศ shark fin นะครับ นี่เดี๋ยวจะหาว่า ล้าสมัยหรือเชย แล้วก็เอ่อตัวมี ราวหลังคามาให้สองข้าง พร้อมใส่ rack ได้เลยนะ นี่เห็นไหม ผมให้ดูเห็นว่านี่ ตรงเนี้ยสบายเลยเห็นไหมครับเขาออกแบบมาเนี่ย พร้อมเลยนะครับ ออกออฟโรดได้คุณ เนี่ยเวลาเอาของขึ้นหลังคาเนี่ยเห็นไหมมีที่เหยียบมีอะไรเรียบร้อยเนี่ยเขาเอาตั้งใจออกมาให้เหยียบเลยนะ มีเป็นตัวกันลื่นให้ด้วยนะครับ ชักจะชอบซะแล้ว แล้วก็นี่คุณผู้ชมมาดูนะฮะ เป็นไงล่ะ มี power outlet นะครับ เสียบปลั๊กได้เลย คราวนี้เดี๋ยวผมพาทุกท่านเข้ามาชมภายในกันดีกว่านะครับ มาดูภายในกันดีกว่านะครับ โอ้โห เปิดประตูมาเนี่ยก่อนอื่นเลยเนี่ย ambient light ฮะ เห็นไหมสีฟ้า แล้วก็ แหมคุณผู้ชมจะคิดเหมือนผมไหม ผมคุ้นมากเลย <laughs> กับดีไซน์ภายในนะฮะ มัน เอาละไม่เป็นไรก็ถือว่ามันก็เป็นดีไซน์ที่เป็นที่นิยมตอนนี้แล้วก็ดูหรูหราด้วยนะครับ ที่บอกผมคุ้นเนี่ยผมคุ้นกับเนี่ยช่องปรับแอร์นะ แล้วก็หน้าจอที่เป็น บอกอะไรเดียวต้องใช้คำว่าเป็น dual wide screen แล้วกัน เพราะว่าหน้าจอแสดงผล การทำงานกับหน้าจอ infotainment เนี่ย จริงๆแล้วเขาแยกกันนะครับ แต่ว่า ตัวกระจกเนี่ยเขาให้เป็นชิ้นเดียวกันไปเลย ซึ่งก็จะแบ่งกันเป็น สิบสองจุดสาม นิ้ว แล้วก็ สิบสองจุดสาม นิ้วเหมือนกัน ก็คือ สิบสองจุดสาม นิ้วต่อกัน สอง จอนะครับ เบาะเนี่ยเป็นหนังนาป้าเลยนะ เพราะฉะนั้นการที่ใช้เบาะหนังนาป้าเนี่ยมันคือมาตรฐานเดียวกับรถยุโรปเลย นะครับ แล้วก็ดูดีไซน์การจัดวางอะไรพวกนี้เขาก็จะเป็น ทรงแบบตั้งๆนะ เพื่อให้มันเข้ากับ กับกับตัวรถภายนอกอะนะครับ แล้วนี่ดูกุญแจดิ เท่มากเลย นี่คือด้านหน้าที่เป็นปุ่มรีโมทกดนะครับ แล้วนี่ ด้านหลังเห็นไหมเป็นตัวทีเป็นแท้ง วันนี้เราได้แค่ switch on ตัวปุ่ม start นะ เขายังไม่ให้เรา start เครื่องเลยแม้แต่น้อยนะครับ เพราะว่ามันอยู่ในสตูดิโอเดี๋ยวจะเหม็นควันนะฮะ ก่อนอื่นพอขึ้นมาเสร็จแล้วเนี่ย ดูสิ เห็นไหม สิบสองจุดสาม นิ้วแบบคู่ แล้วก็เมื่อกี้ถ้าสังเกตนะ พอผมกดปุ่มเอ่อปุ่ม start เนี่ยเบาะเนี่ยเขาเลื่อนเข้านะครับ เขาเลื่อนเข้าอัตโนมัติ แสดงว่าคันนี้เนี่ยมีระบบ Welcome Seat ด้วย หมายความว่าเวลาเรา ดับเครื่องนะครับสตาร์ทเห็นไหมเบาะจะถอยเองอัตโนมัติเพื่อให้คุณขึ้นลงรถได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วสังเกตว่า Ambient Light เนี่ย Ambient Light ขึ้นมาเนี่ยเขาจะเปลี่ยนสีได้เรื่อยๆนะ เส้นสายเนี่ยเหมือนกันเลยนะครับ มีเนี่ยไม่ใช่ผมเนี่ยผมขึ้นมาเนี่ยมันไม่รู้กี่สีแล้วเนี่ยเขียวเหลืองแดงม่วง ชมพู ฟ้าโอ้สนุก แต่ว่าไม่รบกวนสายตานะครับ สวยงาม นะฮะคราวนี้เรามาดูที่หน้าจอเนี่ยผมคงยังไม่ได้อธิบายอะไรเยอะแยะนะว่ามันจะมีฟังก์ชันอะไรต่ออะไรบ้างเพราะมันเยอะไปหมดเลยนะครับแต่ที่แน่ๆก็คือมีการโชว์ระบบการทำงานของระบบไฮบริดนะครับตัวมอเตอร์เครื่องยนต์ทำงานแบบไหนยังไง ตรงกลางเห็นไหม เขาหรูนะฮะเป็นนาฬิกาเข็ม นะครับเป็นนาฬิกาเข็มแล้วก็ล้อมรอบด้วยอะไร คุณอาจจะเข้าใจว่าเป็น ระบบ ปรับอากาศนะครับ climate control หรือว่าระบบแอร์ไม่ใช่นะ ควบคุมแอร์อยู่แผงข้างล่างนะครับ แต่ข้างบนเนี่ย อันนี้คือระบบ diff lock นะ นะครับ diff lock หน้าหลังก็คือการเฟืองล็อกหน้าหลังอ่ะ เวลาคุณวิ่งออฟโรดอ่ะนะครับ ให้ล้อสองข้างมันหมุนเท่ากันน่ะ นะฮะ แล้วก็กระจกมองหลังเนี่ย ปรับแสงอัตโนมัติ เห็นไหมโอ้โห หรูมากเลยนะ นี่มีช่อง ยู เอส บี เอาไว้เสียบกล้องได้เลย นะครับ แล้วก็ คันนี้เนี่ยมีซันรูฟไฟฟ้าด้วยนะครับ มีซันรูฟไฟฟ้านะ เนี่ยเปิดแหงนได้ แล้วก็ สามารถเปิดเลื่อนได้ เนี่ยเห็นไหมครับ แต่ว่าซันรูฟเนี่ยเออเป็นแค่ท่อนหน้านะครับ ไม่ได้เป็น panoramic ถึงข้างหลังนะ แต่แค่นี้ผมว่าก็เพียงพอแล้ว สบายๆนะครับ เนี่ยเราปิด นะ เป็นกระจกตัดแสงด้วยสำหรับแท้งสามร้อยคันนี้นะครับ มีโหมดการขับให้เลือกเนี่ย โอ้โห เยอะนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะครอบคลุมการขับขี่ของคุณเนี่ยได้ทุกรูปแบบจริงๆอ่ะนะฮะ ก็คือก่อนอื่นเลยนะ รถคันนี้จะสามารถปรับเป็น ขับเคลื่อนสี่ล้อ นะครับ ได้ ขับเคลื่อนสองล้อหลังได้ แล้วก็เป็น four low นะครับ ก็คือเราเป็นสี่ล้อแล้วก็ใช้ความเร็วต่ำนะครับ แล้วก็เป็นอัตราทดเฟืองที่เอาไว้ขับแบบออฟโรดจริงๆนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยยังมีโหมดการขับให้เลือกได้นะครับ ทั้งเป็น normal นะ มีถนนลื่น มี ถนนพื้นลื่นแบบเป็นพวกแนวแบบหิมะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ บ้านเรายังไม่มีนะหิมะไม่เป็นไร เพราะว่าคันนี้เขาขายทั่วโลกนะ ตอนนี้ยุโรปเนี่ยโอ้โหเขากำลังเป็นที่สนใจ แล้วก็ออสเตรเลียเนี่ยสนใจรถคันนี้มาก เขาซื้อไปเล่นกันแต่งสนุกมากเลยนะครับ มีวิ่งบนพื้นทราย วิ่งบนพื้นโคลน แล้วก็ถ้าคุณวิ่งในเมืองในอะไรอยากจะให้มันประหยัดเชื้อเพลิงหน่อยก็มีโหมด Eco นะฮะ แล้วก็มีเนี่ยระบบเอ่อทั้งกล้องนะครับ ทั้งระบบพวก parking sensor ทั้งหลาย เวลาใครเข้าใกล้แล้วจะมีสัญญาณเตือน หรือว่าเราถอยไปเรากลัวจะชนอะไรก็มีสัญญาณเตือนด้วย มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศารอบคัน แล้วก็อย่างที่ผมบอกนะ มีกล้องที่เอาไว้มองที่พื้นได้ด้วยนะครับ ว่าเรากำลังวิ่งไปบนพื้นถนนแบบไหนนะฮะ นอกจากนั้นถ้าเกิดว่ากรณีที่คุณวิ่งบนพื้นถนนทั่วไปบน เอ่อขับในจราจรในกรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยในเมืองเนี่ยนะครับ คุณไม่ต้องการใช้ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อเนี่ยคุณก็กดปุ่มเนี้ยนะครับปลดระบบขับขับเคลื่อนไอ้ตรงล้อหน้าออกให้มันวิ่งเฉพาะขับเคลื่อนล้อหลังอย่างเดียว ก็ช่วยประหยัดได้ไปอีกอีกระดับหนึ่งนะฮะแล้วก็คันนี้เนี่ยเบรกมือเป็นไฟฟ้า แล้วก็มี auto brake hold ด้วยสุดยอดไปเลย โอ้โห มันครบจริงๆอ่ะ คุณต้องการอะไรที่มันยังไม่มีไหมฮะ ผมยังไม่เห็นนะตอนนะตอนนี้นะครับ Wireless Charger ก็มีนะครับ เนี่ยวางที่วางโทรศัพท์ จุดเสียบ ยู เอส บี และนี่มีเป็น ยู เอส บี แบบ Type C ด้วยนะครับ ตอนนี้โทรศัพท์รุ่นใหม่ๆ เราเป็นแบบนี้กันหมดแล้ว แล้วว่าพวกแท็บเล็ตอะไรพวกนี้ด้วย เครื่องเสียงเนี่ยไม่ธรรมดานะครับ Infinity นะ แล้วก็พวงมาลัยเนี่ยเป็นพวงมาลัยที่ดูบึกบึน แต่ว่าก็ดูจับโอเคเลยนะ แล้วก็เอ่อมี multifunction ที่พวงมาลัยเนี่ยแบบพร้อมเลย แล้วปุ่มผมว่าปุ่มดีด้วยใช้งานง่าย และที่สำคัญคันนี้มี Paddle Shift ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น Paddle Shift เนี่ยมันจะได้ในแง่ของเรื่องการเอ่อช่วยชะลอรถเวลาคล้ายๆ Engine Brake นะครับหรือเราจะขับแบบสนุกให้มันมีเป็นลักษณะของเกียร์ manual ได้นะครับ ก่อนที่เราจะปิดรายการกันไปในวันนี้นะครับ มีระบบหนึ่งที่พอดีผมเพิ่งทราบจากเจ้าหน้าที่มานะครับ ต้องขออภัยด้วย ผมว่ามันเหมาะมากเลย ทั้งผมและคุณผู้ชมนะ กับการที่เราใช้ในเมือง หรือว่าเราอาจจะขับไปในทางทุรกันดารที่มันเป็นทางแคบๆรถคันนี้เนี่ยเขามีระบบที่ว่าเขาจะจับนะ ถ้าคุณพยายามหมุนพวงมาลัยให้เยอะที่สุดในการที่เหมือนกับจะเลี้ยวกลับ หรือจะกลับรถในทางแคบอะไรพวกนี้เขาบอกว่าเขามีระบบช่วยเลี้ยวในทางแคบด้วยนะครับเขาทำงานยังไงก็คือเขาจะส่งเอ่อเบรกอ่ะก็คือ เอ บี เอส นั่นแหละไปช่วยเบรกล้อหลัง ให้ล้อหลังเนี่ยมันมันมีการชะลอที่มันอยู่ด้านในด้านด้านในนะครับ แล้วทำให้วงเลี้ยวมันแคบลง เออ น่าสนใจนะตรงนี้นะครับ มันตอบสไตล์วัยรุ่นได้นะ เพราะว่าสีเนี่ยเขาไม่ได้มีแค่เฉพาะแบบขาวดำเทาไม่ใช่นะ เขามีสีส้มด้วย สวยงามมาก แล้วก็ล้อดำเนี่ยเท่นะ เป็นดำเงา gloss black เนี่ยผมว่าเขาออกแบบมาได้ดีนะครับ ยังไงก็ ฝากติดตาม Carzanova ด้วยนะครับ ในหลาย ๆ ช่องทางนะ เริ่มต้นเลยก็คือทาง YouTube นะครับ Casanova Thailand นะ แล้วก็มีทางเว็บไซต์ของเรานะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามด้วยกระดิ่งปิ๊ง ๆ เลยนะครับ แล้วก็โอกาสหน้าถ้าเรามีโอกาสได้เจอกันไปรถยี่ห้อไหนแบรนด์ไหนได้ไปรีวิวหรือได้ทดสอบอะไรเนี่ย เดี๋ยวเราจะนำสิ่งดี ๆ มาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ วันนี้ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีนะครับ